เซเตามือเตาคือตะคือตะบาตะเบมือซาพรีตะมันเนอทอเตาชูเคลตือเล ปือแวเมื่อปฏิพีพือเลละเลทะก็ ละกะ เลโดกนาดอตาสอตาเซ บาคาตาโซตาซอ แต่เกนะบาคาเลตาหูตาเก นะตาชโมตากยะ ปคือทอเกปาญอเนเนาะเป โอเปโช เตาโชมุเชก็ให้ไม่มาตาเก ก็ละกะซาลอตาเก ซาลอตาเกดกมาตาเกปไม่มาตาเกเนี่ยปะเต อ่าภาษาเลจะมาตาใครอี จะกันเนบาเกตาดินเนดินเน น่าจะมาบลือปะอีปะไกเนี่ยก็ให้มาบลือเกปาให้มาบลือเกซา อาที่ชมัว มีมาตาเก เลเปมาบลือมาพวกปะกะเดมา เฮเลปะกะเขเนโอเดตามือตาคือ ปุบแลเกตาหน้าตากลี อันนี้เนี่ยเปสุมือสามือลิเนาะดินี่เปไม่มาตาเกเนเดปะกบะมาทบ ทบนี่เปมาตะคู่ตะกลอมาตะขอตะบลอ บานนอชมุได้คือตอมาเทตาเกราลิเนี่ย มาตาเกราลิ เดมาดมือเลบะมาบูดามาราลิมาดมือเลบะอันนี้ตะเกจาเชบะ อ่าเม มาเดมาปะก็อากามาทบทบจะนี่แต่ชื่อตอแค่เลเดมา เนาะ บานนอดชื่อตอโตอุบาเนี่ยตาหูตาแกตาปิตามาตกาตกาตลอกาดอลซาดาเจมอเนาะอืม บานบานนอมาตาเกนี่เดปกรเออจะมาตาเกดินี่ดินี่ อันนี้นี่ไม่มาตาเกเนี่ยตบะปกรลันซาบะเนี่ย นะบะปกรลันซาบะ มันจะตาเกเนี่ยตกาตกาเนี่ยตลอกาลาซาบะบาลอไปว่ามาตาเซตจาเนาะปมาตาละเกมอปมาเซดิอีจา บานนอมาเว อากา มาตาเกเซตจาเจ เนาะบานนอกโตตาเซนะโตตาโซเตตาโซเตตาโซเตตาเลตามือตาคือ บานนอเตตาเซบะ เนาะอ่ามาเลตาพิตามาโตเจอมาเจอ เนี่ยบานนอเด อามาตาเซบะมันจะละกลูเจียวเนี่ยโตเจอมาเจอ เลกลูเลเจอันนี้ตามาละเกเนี่ยมาตาโตเจอมาเจอเนี่ย อาเซบุละกลูเนาะ ปะคือดอปัญญาตกาตกาเนี่ยปะก็ละมาตาเซเนี่ย ที่ลอกาละซะบ่ นะตกากาลอกาละซะวะ มิเตเลจดแต่บ่ความถนัดจะในการเนาะถนัดลอกาละซะวะ นะบานนอมา มาตาเซบานนอเตตาเซ เดเดคาละละแกบลุแกโพปะก็เมื่อ อ่าเลเลทอเปรทอจะนี่เนาะ ก็ละกานี่เดซาลตาเก ซาลตาเก มอจะบานนอนเนี่ยเดสิญญามาตาเกเนี่ยอะโคลดิเลจะลออะเกลดิเลจะลอสิญญามอจะมาดมือบะอันนี้โออูจ่อ มาตาเกซาลอตาเกสิญญาตาเกมอจะมาดมือมอจะบานนอนเนี่ยเดซาลอตาเกมาตาเซมอจะอัตสิญญาเกลสิญญาปัว เอตาเกเนี่ยปก็มาดิเล ตามาบุมาบามาดิเลจะเล อันนาตเปว่าดิเนโกตุเนาะ นะบานนอเด อ่าตภาสุภาษาเลมาตาเกบะ นะมาเทตาเอทอโบอันนี้โอดตูดเจ อันนี้บ่คือดอ บาแกปาวิญญาโกกลนี่ ตึลอกะละสะบอตึลอกะสะตาสิคอตาสิญญาเมเตเลตาโซตาโซบก็เลปัญญา ปัญญาเนี่ยคันเนี่ย มันมีความรู้ตาสิญญา ความรู้ตาสิญญาเนี่ยว่าสิญญา อะไรอเสกิจะ สิญญาสิญญาตาเลตเรว่าเมื่อจะสิญญาลติละเชเวอเกความรู้เจสิญญา สิญญาละตาเก อบะเกบะโกลสิญญาเจ เมื่อจะเลปัญญาคันนี้นี่ อาสิญญาตาละเกละนะปัญญารู้ในสิ่งที่ควรรู้สิญญาตาละเกสิญญาอเมต ตเกสิญญาวันนี้ต้องก็เลปัญญาวะอันนี้เนาะปัญญาละชานี่เนาะ ปัญญาละชาละเกละบะ อาคือสิญญา ลอกจ่าสิญญาลอสะสิญญาตาหูตาแก เมเวดาเลตาหูตาแกตาอุตาโชเลบคือดอกแกตาโพขากุกเลปแกปราญญาบแกตาโพขาดมีจ่อ นอตาโพขาจะปก็เมเตเลจอดเตนมันก็สัตว์โลกมันเนาะสัตว์โลกเนี่ยแกตาโพขาปก็ได้ปราญญาเนี่ยได้มีแกตาโพขาได้มีบ่ตาโพขาได้มีเยเมื่อจะตาโพขาเล สุทอซาทอสุเลซาเลโอเดตาสิญญาปก็ตาสิญญาและปัญญาคันนี้ เนาะสิญญาและเก สิญญาตาเกสิญญาตาเอสิญญาตาแม่ชะขู่พอ เนี่ยตาแม่ชะคันเนี่ย เมื่อจะว่าคือดอกแกตาโพคากุกเลนี่อันแลอะแฮนี่อะแฮปคือดอกนี่เมเวดาเลปะแฮคือดอกเลปตามมาดะเว มาคือดอกเนี่ยคือดอกตาแกตาโพคากุกเลนะตามมา ตามมาเนี่ยว่าเมแต่ละตาโซตาซอกวเนี่ยว่าก็เลกรรม นะกอไก่รอเรือคลิปหรือวีมอมะถ้ามี กรรมแล้วปตอนดูจื้อบ่กรรมใครนี่ กรรมเนี่ยไม่ได้จดแต่เนี่ยอะข้อมูลย่ออะแปลเวลาแล้วกรรมการกระทำมันไม่แต่ปลาเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่ปตามมาดเวลาปะคือดอกแกบอกตาผู้ข้าเขาเลยมาตามมาดเวตามมาได้เลยจะหรอตามมาแล้วญาโจปมามันจะมีหรอเดี๋ยวไปแฮกคือดอกดินี้มาตาเรียมาตาเอือ อันนี้กรรมเนี่ยตาผู้ขี้ผู้ข้าคือท่อแกฉุยแกท่อแกกสีแกกชอแก อากาตาผู้ขี้ผู้ข้าไม่คือไม่โท อันนี้ตามมาดเวกรรมดเว ปคือดอกแกปาย่อยเนาะ ตึลอกะลาซาเจบานอนอเด อ่าเบมือซาพีโอจูโอเคลบานอโตโนตาก็ตาเค เอเดี๋ยวปมามาตาเกเดเตเนโตตเนตาเกดิบา นเมมาตาเกเดโตโนตาเกเนดบาสุจาซาจาบามาติติခ ตาเกตาบาနေ อันนี้เปปตมาดะเวเนาะแล้วปตมาแล้วเปเฮโตโน ปก็ชมุดคา ปก็เจมือละเจบุสุเจบุสาดคาเมเวดาปก็เจปก็ อ่ามือละต้นนี่แล้วภาษาดีดี มาตาเกเนตาเกมาตาเอเนตาเอ อิละเจบุสาทบดีนี่ล่ะ เปบาบลอเตมาตาเกเนตาเกมาตาเอปปเตดาเอมาตาเกเนตาเอมาตาเอเนตาเก เอมีมีสปัตุมาเลเนเดมุเดดอลอ อันนี้ดีนี่ตึกดาจิบะ อันนี้บกบาเมื่อละเจบุสุเจบุสาเอมาตาเกเนตาเกล่ะ อันนี้ก็ละกาคือต่อเด อามาซาดินี่ นี่มาตาเกเนตาเกมาตาเอเนตาเอปคือต่อแกปัญญากุกเลนี่ปะเมแต่เลโซบก็เลขาดทุนได้ทุนนะปะคือต่อว่าไม่มาตาเกเนี่ยปะคือต่อเนี่ยตขาดทุนบ่ ปะก็ตเคฮกุกเลว่ะ ปัญญาเลคือต่อกุกเลไม่ตมาตาเกวะนี่ดิซอญอ ปะแต่อะเคฮกุกเล คือต่อเคฮกุกเลแล้วล่ะ คือต่อเคฮกุกเลนี่ตะเกจะบอก เฮเลแกบลึกแกผูกตามีดอมีจ่าจ่าเนาะมั้งเนาะ คือต่อดอกคอญาลีเดตมาบลูตาเนาะมี เด เคฮกุกเลก็ลอ ปคือตอนนี้ปต้นโนตามือ เออบานนี้นี่เนี่ยเนาะป่าแม่นี่แม่เอวเออบานนี้นี่เด้อ นะ นอสูนาซะ อันนี้โอเวดะ เนาะตาโอตาโชเน เอาเวดะที่นี่ก็กะ เนาะตาเกตาเออโอเดปาก็กะ ปก็มาดิเลจะลอแล้วก็มือก็เตอตื้อห้าคือ แกละคือปู อ่าแล้วปก็ โอมือคือ แล้วปตาโอตาโชตนีดอตนีนั่นแหละเวดะตนีดอตนี ตลาดอตลาตนีดอตนี มจาตาก็มีก็จะเนี่ยคืออยากโลดไว้นอนดิซอตาโสตาซอตาบูตาบาเตผ้าลอยปลา เนาะไม่ปลาเต ปลาลิแกลปูดิเลจะลอแล้วก็มือคือเดี๋ยวก็มา ดินี่ นะมาพ่อตาโสตาซอคีปเมผ้าภาษาราเนชอบาบลอ ปะแต่บามาดามีมีบาจาบาบลอปะผ้าที่ว่าสัดดูเนี่ยปะก็สัดดูสัดทอดไว้ มีแต่เลือโจกว่าตัวแต่กว่าก็ตามใจตัวเอง บาลอนี่ ตุเกจะมาตามีเกตจาเก นี่บาลอตาบาซาเดตาบาเกบาโคล บากามาตามาเตตาบาซาลอกว่าแล้วจะซาบะ บาจะซาเดมา บากอตบาตบาเกบาโคลบามีบาจา ประมาณนี้อากบาเกบาโคล มันจะตบาซานกีบะเนี่ยมันจะเดมาเดมือบามันจะเดบาลอเมกว่าละบาเกบาโคลบลอ ภาสุภาษา เด มาบาตาหุตาเกตาอุตาโช นั่นแหละก็เกตอนกว่าเวเวควา ดินี่บุลุ นะอากมาซาดินี่ บาลอเปตาตบาเกบาโคลแบมันจะบาซามาเกมาเล แกตาเกตาตาลอก็ลอแคนาเนเกดาลอดอโดดิซอปะเตปอกิทีน่ะเนาะ เออจอคินี่บลาอะคอที่เชนมาตาเกนี่มาตาเอดินี่จีนมาตาเกตาเอดิซอ ดิซอนอกิที นอกิทีเลือดเจาะลอซาคอที่นี่แล้วตะคนนี่บลา มาตาเกนี่บาบลอนี่ตะคนนี่ก็น่าจะเจ ดิซอนอกิทีนี่บลาแต่ลาตะกุย ตะมือบา ดีออดีเชดีออดีเชดีออดีเชแต่ตาทอดคอลอซาคอที่เกเกคอที่นี่เชนเมมาตาเอตาซอตา ตะเกตบาเดดิซอน อากานอกิทีเลือคอที่ทอซาจอคีแล้วตะคนนี่เชื่อมือ นี่นะบลาตาหูตาแกตาออหูออจอยล่ามือ ล่าอ่าคนเดียวก็หมอสุก็ดอแม่นี่แม่เอคาลูคาลอมือ อ๋อเจบุเจบุบลอนดีโอดีนาดีนาดีนาดีบลาลอบลาลอดีซอนออกทีนี่อามาซาดีนี่ อันนี้ตามีเกตจากนี่ ถ้าบา ผ้าแล้วก็จ่าสาระเลยว่ะบาลอนนี่เนาะกว่าก็ตาบาบาบาโคลเจโอซิโชคอไม่ใช่ก็หาดีนี่นี่ บานนอ <coughs> โอซิโชคอโอเลเดเลลอสถาบันครอบครัวนี่ บานนอนนี่เออมาได้ก็จ่าซาลอ พอแต่ตะกันน่ะ พอดอโมปาแต่ตะกันน่ะ กว่าเลมือสะตะมูฮาซาฮาตะมูอสัญญาเลอตะมูมันซะเลมา ตะบาเกบากลอมือสะเด้อ เกเกเลเด้อตะมือสะคันนี่นี่ตะซิเดเธอว่ะเนาะแกดาตาลก็ลแกอันนี้ชมมูเลตะบาเกบากโลก็เจเนาะ ว่าเมซาลอเลปะกะเค น่ะมือเดปลาเดปะกะบามือเดปะกะเคตุวี น่ะเมื่อปะกะเคเอปลาปะกะบาเอปะกะเคตุวี เมื่อเลปะกะเคโตเจปลาเดปะบาโตเจปะกะเคตุวี มีคอเดปะกะเคกะเฮโตเจนามามือมาปอนานึกมามือกะลคีกันนี่ ตมีตาญอจิบะ เนี่ยบานนาเปิดปะกะคือ แล้วตานาเปิดบานนอนปะยอบานนอนนเนี่ยนาตเปิดปะกะคืออ่ะ นาเปิดเราก็จ่าไม่บานว่าบากะกะเดก็จ่าแล้วนาเปิดเราก็จ่าบะโอ้เจียวเออ อันนี้ตานาเปิดปะกะคือนี่ แต่บามีบาโอโอสกิโอสกอไม่ได้โอเดเดเดเพลนี่ ครอบครัวนี่บาลอโอเดตาเอลอโตลอซา อาตบาลอเตบาลอตอจิชาพาเดอเมเวดาเป็นเนี่ยปนาตเปิดลอซาบะ เขามันยอภาษาดูเนี่ยซาดูซาทอ บาลอบาทุนี่ปกจ่าซะ และติลก็ปกคือซะเอ๊ ปะตะไม่มาซาดิเนี่ยปะตะตุมุจิบะ ดิจาปะมาซีมาชามานะมาเออดมาบอกว่ามิชมูปะแกนกาปากาเนแกนะตะปุขะคันเน อานักละลอมาดบุ เนาะแต่มาเออมาซอมาดบุ มีเวดาก็มันยอเปิ้นนับเปิดแล้วซะ นะ ปะคือดอกกุกเลยนี่อาเนาะ ซาสมุอาจะ อามีเลเปหูปะแกปะแลตอเคนี่ เลปตาหูตาแกตลอกะลาซาบะ อาเนาะเดลอกะลาซา บามีบาจาตลอกะลาซาบา เดปเตลาซาเซ บามีอาจามีลอกะลาซา เดปเก เตสกิเตสก็เลเก ฮิเนพอเนละเกปาคอเลสเกรเลเกรเลสก็สก็ เป เฮลนาเปรจ่าไว้ปะคือถอยนี่ตาหน้านี่ อาอาเนเกตามือ บานนอได้ปะคือถอยจะคือถอยนี่จะตาหน้านี่อาเนเกตามือมือบานนอจะมือจะคือถอยนี่ จะตามือนี่อาเนเกตาหน้ามือ อันนี้ตัวเราก็เราซาจิบอ ตามืออาตาหน้าอาจอดอกว่า ตามือมีอา ตามือมีอาเนี่ยเกเดี๋ยวปะก็มาอาทอดีละเมื่อละตาหน้านี่ กินหนูก็ปลาตะกี้ เอ๊ะบานนอจอดอกว่าที่ ตั้งแต่ละคือดอกตื้อเลือดแค่นี่บานนอพับพอสักกว่าลี บานนอตุพับพอดีบาเดกุญญาก็เจ๊บานนอพับพอสักกว่าลีราละลีจอดอกว่าเออเราบาตาปตาหน้านี่เนราเด มาดิเลยจะแล้วก็จาละมาดิเลยจะแล้วตาตาหน้าตาเออตามือตาเกอาดอ อันนี้ตามือตาหน้า ตกาตกาสิญญาลอดเวก็จ่าสะ จอลอดเวตกากาจอ ลอดเวสะเนาะ ตามาซาดินีนี่ ตาชึกต่อแล้วปตานะ เฮลนาเปเฮลคอโพล ตาเลเป ตาไม่มือไม่อุดปลาปะก็ตอกก็เกก็ตอกก็ซีซี ตาเลตานาเฮวปลาปะก็มาปุเพลคลิคลิ บาลอปะซาบาตาปะซาลอตาตมีตมีเตจาเตจา บามีเลปตาซาลอเนเดเล เลเปเปดิซาปซาลอสปะเต บามีเบจาซาลอตาเลနေမီซาลอနေနေတာနေနေကြတဲ့တဒီစောပတဆာလောဘိုင်ဆာလောနေမီနေပါလနေနေကြ ซาลอเลနေကြနေပါလနေမီအိုကျော် ဘာဝနနော်တဲ့ဆာလောတခါနေတဲ့နေပါညာစပတ်တနေ ဟာအနေနေအိုလေပတတဂါတဂါဒါလက်တကွီတချေပစုပစေတာပဲ ဘာလောဆာလန်ကြလဲတဲ့နေပါနော်တမြ ဆာလန်ကြလဲတဲ့ဒီစညာအပုပလက်ညာကောမီတနေပါညာနော်မီနော်ကြ အနေနေအိုနီနေတိကြကြည့် အနေတာကောမီကောကြ အမားတဝဲစာဒီနီနမေထုခရာဖောခရာဒနာရာ တတအိုကုကလေးနဲ့ ချနေတာရာ ဖောနေတာရာ ဒခနိဂွီတာရာဒတာခနန်မေပရာလာဒဖီတာချကတော်တနီညာတော့ပူတနီတနီတနီနေပန်တဲ့တနီညာတနော်တမီပါတော့ကချေပါကတနီတနီ တနီတနီနေပကနေဘာနေဘာကောတာတမီ တာလပနာဟူလပနာတာနီညာတော့ပူဟဲတတလငနခုနာဟူဘာတာမဲတဲ့ကြော်ဒီနာနာဟူလီ တာတမီကတကြကလာကင်းနပနာဟူနေ တာဆိုတာဆောတာအိုဖဲအိုလာ တာမုနာတာတမုနာတာဘာနာတဘာနာပခေနေဟိနေဖောနေ လက်ခလာလာကဲဘလူနေနာဟူကတာတမီကကြကေတာဆိုတာဆောအကဲဘလူငေါတမီအနေတနီညာတော့ပူနေပကနေနေနာဟူကတာဆိုတာဆောချေ ဒါဘတနိုဒါတာတီလမဲတော့မဲကလီပတီကတာတနီညာတော့ဦးနေပတီတာတမီတမီတကြအော်ကဲလူကဲဖို့မအတမီတမီတနီနေတနီညာတော့ဦးနေ တာလဲရေ နော်ဒီလမဲနာဟူလနာ ဖော်လကျူ တနိုလကကြတမီတမီနေအကဲဘလူကတနီတနီနေကဲနေဘလူကတကြတော့တမေတကြပါတော့ခိကြခိကြဆကြ နော်တမေတနေညာတဝနေညာတတနော်မီပါတဘလူနော်မီอ่ะอันนี้นี่ อันนี้ก็จิบะ นั่นนี่เนาะ ตาก็มีก็จะ เลือกคือถอเลือกตกโค อะคือถอเลือกตกโควิดีโอเดตา ตาตอกแค่อี แล้วดออะก็แล้วดอสู้ญาปาดอ น่ะคือถอ โอตอกแค่ และสุญญาปา และสุญญาปานี่อะก็ลอพี่ลอมาลอชื่อลอไปเลยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มาสดิเนี่ยตอกเรื่องยาเนี่ยว่าคือดอกแกภาษาโฮดิ สิญญาตากุ ตะกี้ออเอเอ แต่ดาเซ ฮาเซ โดทอโดทอทอซิตอเชกตอแลซิทอซิทอเดปโดทอวสิญญาตามาโลมาโดตาประสบการณ์โอวี เออตอเคมาซาดีอี โอเดแต่เดตอเด นาลอเกนาลอเกลอคือลอปเลดอะเวอันนี้แกตานอกกอแล้วจีตปูนอตกาบบ้านาเปเจบ้านาเปบ้าคอโพล ตาดนิญญาอีเนี่ยปกบามาตาเกนะเกละคลคอนี่ปชมก็โอเลวซาทบตานิญญาเนี่ยชื่อมาเกนะเกละคอย เอ้ชมดาโลกนี่เนี่ยชื่อมาเกนะเกตานิญญา ฮะโกเคลเนี่ยบ่ไม่ชมนาดิเนี่ยก็การเนี่ยตามโกตาก็โตบอก ตอแค่เนี่ยก็จอแต่ตาโกตาก็ตะกากาตมาตามุมันเนซะที่ตัน ถ้ามุมันเนตาบูตาบาเกดิเนี่ยเจ แต่ตอแค่เนี่ยอู้บ่ไม่กว่าดทีวีออดทีวีสิญญาลี ตะกากาตะกมันเนดา มันเนมาตาเน อันมาตบามาตมา นมาตาตะลกมาจะมาเนลกมา โมวันดาดีเนตามือตาคือโตนอตะขอโป้มันเชก็ให้หมอโป้โป้สิโชคอนี่ ไม่มันเนแล้วซาเจจะมันจะเลยเจจะบ้าเน อ๋อนึมันเนซาตเปบา อันนี้นี่ตามือตาคือโตนอก็บามีบาจาว่า เออเกลมันเนเดมันเนแล้วจะแล้วเกลปกบาลอจ่าลอเดเดลอจ่าลอเด อ่าลุโพทาโพ ตาดีตาโดเตเวนอเนาะ ก็ไม่ชูเดชูดาเว นะ ปะคีกาปลอจ่าลอเด นี่บ่ชูเดชูดาเวปก็มามาดาเวปก็อันนี้เขาญาตา ปก็เล ตาสิญญาลอสะปะตุมาเนตา มจะบามีเบลบาเกบาโกลเกมาเนเดมาเน แล้วบาเกบาโกลบาเกบาเก อันนี้ตามมาเน บาเกมาเนเนาะ มาตาเกตานิญญาโลกนี้ก็เกตาเวละ เนาะมาตาเอตานิญญาโลกนี้โตโนตาเอตาเจ ปัญญาละตชคาวะปัญญาละงอเนสุหากอสหากอ หอซีเซซีซอนีซอนี แล้วแกแกบลิแกผูเลก็จ่าแกบลิแกผูเลตาหูตาแกนอดเมีย โอ้มันมาตาต้นโนตาก็ตาแกมีแกได้จ่าแกมาเราก็จ่าแต่เวมาตาที่สิญญาเราซะวะ มาโลกมาเราเดหอซีเซซีตคือแกลคือปูวะ อันนี้นี่เก็บกันแล้วตชาปัญญาละชานี่ ต้นตาก็ตาแค่มีเกจ่าเกต้นตามีเกจ่าเกนี่คือแกลคือปูแก้ไขปัญหา วีเดอร์มาปูเพล ในตาคือแกลคือปูมาปูเพลในบาบลอ ปัญญาบานนอ มาปุเพลตาตบะบะอุดอจี มาปุเพลตาตบะ อันนี้บะบะโอเดปา ปาอุปจอยนี่ปัญญาละสิญญาเลอุปโคปคคือทอ มีโมปาพิพืสามีสัปปะสระสมาจาตุจาสคา เดลนับปกโปลบา จาเดจาลบาปรึกษาเตสกิเตสกเตสกิสก เปเอ จาจามีแล เฮเลภาสุภาษาอิเชกว่าเชเกเกเด ตาเลปเอ ตาเลป สุบาสบะเดโกเดปะ เออปะเมกแทกตอละเกดิซาตาเกเมกตอ เดปกโตโนตาเกโอเดปะซีซีทอทอ อ่าบาบลอตาอุตาชนเนปกเสญาทบโบ ทบโบดิซาปกะคือมันนึกว่าเสมาโตบะ โตบะ มือก็ตนี้เดปะ ละจ่าละเด ปาเลพอดิโพซา เลขีเดก็ทอเลเกปะหลอก็เวดะ ตามาโลมาโดตาสิกอสิญาเลปมาโลบะ ตาชกตอตบลอปเซปนับเปปคอโพลตาก็มีก็จะ อุดอตแท้ตอตามาโลตามาโดเลปเซเนี่ยปเซเนี่ยเดดิซอนยอกลอมีลมาเกวดะ ปัญญาลโตตันเนเก ซาปินอตาเซวินอโอเจดี ซาปินอเก ปาลตาเซตาบาเลอุดปาปเมดิซอปามีปาปานาสิญญาหรือสิญญาทาสิญญาตาดีตาโดตาก็มีก็จะ เดโอดาตโจญาก็นี่ปเมตมาโลมาโดปเมตถ่ายทอดสุทอดหรือบ่า เดตาคันเนก็ล้อมูลมา ล้อพี่ล้อชื่อล้อเปเลวดะ อาแกดาตันนกอดามีดาเจโอเวดาดินี่ โชโมกยาดว่าตกาดอตกา ตกาดอตกา เลปโตตาโช มาดานิญาเกก็ตือทื่อ นะมาดานิญาเกก็ตือทื่อ โลกนี้ก็มาซาดิเล ดาเว เนาะปมิมาตาเกดานิญา เนตาอาเกดก็อีเชกว่าช่วยดาเวปะ นี่ดิซาเตเนตามมา ตกาตกาเนตามมาโอเดปะ น่ะแล้วทื่อจื้อเนกเลปะ เลตาก็มีก็จานโอเลก็จ่าดาเวโลโตทื่อลอ อัตตาหิอัตตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน อันนี้พระพุทธเจ้าเตพระเราเวดาดินี่ อันนี้นอกว่ามันนอนตหน้าไป ตาก็มีก็จานโอเลปกะคือ ปะโตเจอนามาเจอนาเสนอตกานึกจ่าไม่ได้โตเจอแล้วนี่นิสาบะตะโคตุ ดอตาก็โตเตวดา ตาสูตาโปก็จากขี้แน เมทูเมซาโตเจอนาเซโนมีนอจานั้น นึกจ่าไม่ได้โตเจอลันซาวะตื้อวีวะ ปาญบานอโตเจอลอซาตสิญญาลอซาวะ ขีเตตาขีตาคอตา อ่าขีตาเลกจากขี้แนเมทูเมซา อะโตเจอนาตเปยบะนึกจ่าไม่ได้โตเจอลันซาเจบะ นึบากจ่าโตเจอลาตเปบะคาลมาตาเกมไม บาลอนี่ตาสุตาปูนี่บาดบะ อักสักญอบะโกเว <laughs> บะเมมาตาตเมมาเตตาเออ นึกขีเตตา ตาเฮลานาเดเซนอมิญเจ ไม่ได้เนาะ ทูซวาดกาเกดกาเก ตโตเจปาญาลาอาเอบะ โตเจปาญาลาเกก็กะ เนาะทูซวาลปจุปนะตบุโคตบาโคพระพุทธเจ้าเกพระเยซูเกพระอัลลอฮ์เกเกอะโตเจปาลาเอวะ เนาะโตเจปาลาเกละอาบะกายะ อามาตาเกเม เดลบะโตเจโตเจวญาเอเนี่ยโตเจวะจะบาอืมอันนี้ตาก็มีก็จาเนี่ยโอ้แล้วก็จัดลุดโดเถื่อแล้วก็จ่าไง แต่แต่ตาโซตาซอเนี่ยปเมื่อ เซ ก็ละต่อปะโอเลตอเลเมื่อเซ ปะโอเดเดเดลอ เราเช้าดาเดโอเดเดเดลอนี่เนาะโอเดเดเดลอ อันนี้เด้อ ปะก็บาโอเดตาโซตาซอลุดโดเถ อ่าเลตาโซตาซอแต่บากะเล อากาตาโลตาโต ปะโอเดเดลอสกิสกอเนตาโลเนอโลโดเถ ตาโลตาโตสัจจะ ตากโต ตามา เนาะตากโตเกตามาเกเตมีเกตจาเกบบาโลบาโตดอตจาดอเนบุบาโอเดตากอกอสุกอสะ บามีบาจาบโตโนตา กินนุนาบู มือตนอตมือตนอบาซานอตบาซาบาตนอ แล้วตาโอสกิสกอเนบากอสุกอสะ เราชอบดาเลดอมาวาดีสอบแต่ตอนดอมาวาเนี่ยดีสอบแม่เดเพลโอ โอตตอคอ บาบลอเด โอเดไตลอตุลอก็โอตนออีลอซะ แม่เดโอเพลเดโอแม่ก็ตีออดาเดเอบาโอเด อันนี้เดปกบาโอเดตาสุตาซอบาคาเลตากอสุกอซะเจ วิเดปกบอเดตากอดาเลกอพิกอมา ตาพิตามา บากอ เราชอบเดตาเฮลอลอซาดาเจเนาะ ตาเฮลอซะ เสียสละ ตามีก็บาจาจาเออภาษาเรามือ มันจะเด อัตเลดอกเปรดว่ะ เดี๋ยวปะเกปราเกอตเนาะเขาก็เฮลอปะกะคือมือปะกะคือนี่บาก็ตเนาะ อามาซาดินี่ปเมเตอ อากา ปราเกบา เสียสละบา เดี๋ยวปะอุสิกุสก็เซบอ แต่ตัวจึงมาจึงไม่ตัวบา อันนี้เนี่ยเตาเลือดเลือดหล่อ แล้วปะโอปะชมิชิกาเนี่ยปะเคเมื่อดอคาดอเนี่ยปะก็เล ตามแม่ชาคุบคอ ไม่มีเลตาโซตาซอเนี่ยก็ว่าได้หิริ หิริความละอายต่อบาปความละอายแก่ใจ ปัญญาต่อแค่นี้ตามแม่ชาแต่ตามแม่ชาแค่นี้ที่มีตามแม่ชาที่เจ้า แต่ตาตบุ โตตาตบุว่าแม่ชาแม่ชานี่กันนี่กันแม่ชานี่ไม่จะบอกแม่ชาแค่นี้ตามแม่ชาแล้วสุตามแม่ชาคุบคอเล มาตาเอตาซอตบุว่า หิริแค่นี้ ก็มันยังแม่ชาเลตามมาเออ แต่แล้วตะเกว่า ปัญญาต่อแค่นี้บาปหลอมันชุมไม่ไม่อยากเลยตามแม่ชาแค่นี้ ปัญญาเลิบเปลือปัญญาเลิกญาแค่นี้อแม่ชาคู่พอราเจ้า ต่อแค่นี้ปัญญาอแม่ตปอชาเลย พอดีพอสามแม่ตชาเลย แต่แม่ชานี่ จะแต่เนี่ยเรตจ่าเออตจ่า แต่ก็มียาว่าเดี๋ยวเรเออแล้วเนาะ แต่เลิกเรแม่ชาเดี๋ยวเรแม่ชาก็หมดเนาะ แต่แล้วตะเรแม่ชาบ่เดี๋ยวตะเรแม่ชาจีบ่ ปัญญาบัดนอตะเคนี่พุทธิพุทธแต่มาเลมาบูดาชอบพอชอบอันนี้อู้มาดบัวแม่ชาเดดาอุดิเนวตาอุจ เออแม่ชามาดบัว อันนี้มาตาเรแม่ชา แม่เลละมาตาเอตาซออมูอจอยคาลูคาลอนี่ อเมริชาดอเนี่ย อืมอันนี้คำมาเบูดอ แต่เวดาเทแต่เวดาอาเร โอ้ปจีดอปกรือปะตปจีดอปกรือเนาะกะอันนี้แม่ตาแม่ชาแล้วตบะ เขาก็ได้ตาปลีตะคาแล้ว ปลีดา อปลีอาปลีอาปลีอา ปลีดาเกปลีดาเจ ไม่เมตาโซตาซอก็เวลาโอตปะความเกรงกลัวมีฮิริมันก็เนี่ยความละอายแก่ใจความละอายต่อบาป อีกาดาปลีดา ตาปลีกันเดไม่ได้ปลีตามุขะแต่เลนปูเลนบุเลนตุมุขะมาซาดิเนี่ยตึงเนี่ยนี่ไม่บอกคอมยอตาปลีแล้วตัดได้บะ มาเออมาซอตบัวปลีปัญญาตะแค่นี้ตาปปลีตัดได้บะเลยว่ะตัดได้บะมาซาดิเลจะแลแต่ที่เริ่มแม่ว่ะแต่หน้าว่าโอ้โอ้ดจี ตับลือเนาะตับลือก็ละกะคือตตอเกตตอเกเนาะ